สวัสดีครับน้าบอยลูกอีสานบ้านๆ Channel ครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านมาตกปลาช่อนนาท่อนะครับ พอดีผมขับรถผ่านมานะครับ มาเจอปลาช่อนนะครับ นอนอยู่ตรงหนาท่อนะครับ น้ำนี่น้อยนะครับหนาท่อตรงนี้นะครับ ผมจะล่องตีเบ็ดเขาไปเบิ่งนะครับบ่ฮู้ว่ามันจะกัดบ่นะครับ เห็นบ่เนาะ นี่ครับหนาท่อไก่ผมจะใส่เหยื่อ เท็กซัสริกนะครับ ส่งเข้าไปนะครับ บ่ฮู้ว่ามันจะกัดบ่นะครับ เป็น นี่ครับ แอกน้ำนี่น้อยครับ ปลามันจะออกมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองมึงกันครับว่า ปลาจะกัดบ่นะครับ เป็นรุ่นจีดจาดนะครับ ของชงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองส่งเข้าไปเบิ่งนะครับ ตะกั่ว2 กรัมนะครับ สีม่วงเก็บ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ อุ้ย อุ้ยเรียบร้อยเลยครับ เรียบร้อยเลย โอ้ โอ้ นี่ครับไม้ น้ำนิดหน่อยนะครับมาหนาท่อเลยครับโยนเข้าไปกัดเลย โอ้โหดึงน้ำเดียววัน ตกใจเบิด ใส่โล่นะครับ นี่ครับ โอ้โห ใส่โล่นะครับตัวนี้ โอ้เบิ่มเลย นาท่อครับปลาช่อนนาท่อครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปปล่อยในสานะครับ ปล่อยในสาไว้เนาะปลาค่อนข้างจะพร้อมนะครับ หัวโตหน่อยนะครับ สงสัยบ่มีอาหารนะครับผมจะมาปล่อยในสานะครับ พร้อมนะครับปลาพร้อมปลาบ่มีหยังกินนะ กิน ใส่ ถ้าบ่พร้อมนะครับน่าจะโล่นะครับ ถ้าโตบ่พร้อมนะหัวโตนะครับ เดี๋ยวไปปล่อยในสานี่สา นี่เป็นสาผมเองนะครับ สาก็ค่อนข้างจะหกนะครับแต่ว่าก็ อยู่ใดมีปลาอยู่นะครับสา ไปครับ ปล่อยไปเลยนะครับ ปึ๊บ ปล่อย